มันมืดอ่ะ ตรงเนี้ยรู้สึกมันมืดตรงเนี้ย เออมันย้อนแสงใช่
อกใหญ่อะไรก็มั่น NOTOMI อกฟู ดูฟิต เป็นไรปะคะ อกใหญ่อะไรก็มั่น NOTOMI อกฟูดูฟิต ทำได้ไงเนี่ย อกใหญ่อะไรก็มั่น NOTOMI อกฟูดูฟิต
Money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about them. Cha-ching, cha-ching, ain't about them, no. But bling, but bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag.
You ready? Seems like everybody's got
The price. I wanna have a sleep at night. Where the girl comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so dumb, mysterious. But the shades on your eyes and the heels so high.
That you can't even have a good
Time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah. We play with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about them. Cha-ching, cha-ching, ain't about them, no. But bling, but bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag.
Ain't about the Money. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the
และขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 ครับ
Ain't about the yeah.
ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะได้คุยกันหรือเปล่าครับวันนี้ฮะแต่ว่าดีใจด้วยนะครับผมสวยไหมครับ โอ้โห สวยน่ารักมาก ๆ เลยนะครับผมท่าเต้นก็สนุกมากนะฮะคุณเล่นเอาอาร์ตพศุตม์นี่จ้องแบบไม่กระพริบตาเลยนะ ไม่กระพริบตาผมมองคุณอยู่นะ
สวัสดีด้วยนะคะ
คุณนาวินต้าก็มองเหมือนกันนะ มีนิดนึงมีนิดนึง <laughs> เอามองคนเดียวนะ โอเคอ่ะสวัสดีทักแฟนแฟนแฟนได้เลยครับผม
ได้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ชมกันไปแล้วนะฮะสำหรับออนไลน์วิดีโอนะฮะทั้ง 4 ชุดนะครับผมรวมไปถึงโชว์พิเศษนะฮะกับการเปิดตัวของพรีเซนเตอร์ NOTOMI ครับ ที่ดูเป็นเด่นเป็นพิเศษนะฮะก็คือเรื่องของท่าเต้นของคุณเมื่อสักครู่นี้นะครับผมท่าเต้นนี่มาจากไหนฮะคุณอิงฟ้า
ก็จะบ่งบอกถึงความมั่นใจของรูปร่างของผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เหมือนเราแบบมั่นใจจากข้างในมันก็ออกมาสู่ข้างนอกใช่ค่ะก็เลยเป็นท่าที่แบบ
ท่านี้เลยนะฮะ
ใช่
ช่วยสอนคนที่อยู่ที่นี่นิดหนึ่งได้ไหมฮะใครอยากลองเต้นไหมอยากลองไหมอ้าวลองไปพร้อมๆกันเลย
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ยังไงฮะต้องเริ่มจากอะไรครับ
เราก็เหมือนแบบวาดค่ะวาด
อ๋อเปิดอย่างนี้นะฮะแล้วก็ปั๊มเข้าไปนะครับ
ใช่ค่ะเปิดออกไปใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นแบบ
โอเค
จับทรวดทรงของเราให้ครบใช่
โอ้โห ทุกสัดส่วนนะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้มาอยู่กันเยอะมากเลยนะครับผมโอ้ผมเชื่อว่าต้องประทับใจแน่นอนนะครับและสำหรับผลิตภัณฑ์ NOTOMI นะครับผมที่คุณอิงฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์ครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้ร่วมงานด้วย
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอบคุณนะคะพี่น้ำหวานนะคะพี่น้ำชาแล้วก็พี่เพชรมากๆที่ ไว้วางใจให้ฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เห็นถึงความเหมาะสมที่จะให้เราแบบเป็นพรีเซนเตอร์ของ NOTOMI ค่ะแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับพี่ๆก็คือเป็นมืออาชีพมากๆเราก็เหมือนได้ประสบการณ์ไปด้วยค่ะสนุกมากๆเลย
ความสำคัญของการดูแลภายในของผู้หญิงสำคัญยังไงฮะสำหรับคุณอิงฟ้าครับ
อุ้ยสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะ วัยทำงานแบบเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า มันเหมือนถ้าเราดูแลข้างในไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาณบ่งบอกแบบว่าออกมาข้างนอกเลยปัญหาต่างๆอะไรฟ้าก็จะให้ความสำคัญเรื่องของพวกนี้มากๆแต่ว่ามันก็จะมีความละเอียดอ่อนนิดนึงผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลแบบภายในของเราได้ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งวันนี้ก็คือต้องแนะนำNOTOMIสำหรับทุกๆคนจริงๆค่ะ
ครับมั่นใจนะครับผมหลังจากที่ได้ลองผลิตภัณฑ์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เห็นผลไวมาก มหัศจรรย์มากค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ สารสกัดต่างๆ เป็นสารสกัดมีนำเข้าด้วยนะคะจากต่างประเทศ ซึ่งช่วงที่ทานไปแรกๆเนี่ยฟ้าเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆ คนจะมีปัญหาเรื่องของหน้าอกคล้อย ไม่กระชับ หรือว่าปัญหาภายใน ซึ่งหลังจากที่ฟ้าทานไป ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าฟ้าเป็นคนพักผ่อนน้อยมาก เนื่องจากว่าเราทำงาน หนักจริง ๆแต่ว่าก็จะดูแบบไม่โทรมแล้วก็ดูแบบเปล่งปลั่ง
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คนทักเยอะมากว่าแบบช่วงนี้หน้าอกดูแบบสวยขึ้นกระชับมากขึ้นใช่ค่ะใช้ไปทานไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นผลแบบเขาเรียกว่าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะค่ะ
อกฟูดูฟิตแน่นอนนะครับผมสำหรับสุขภาพภายในที่ดีแล้วนะฮะมันจะส่งผลให้ภายนอกดีขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าข้างในเนี่ยเรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยอะไรที่เขาเรียกว่าต่อให้ทุกคนแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพภายใน แต่ก็ต้องบำรุงอยู่ดี เพราะเราไม่รู้ว่าสัญญาณแบบมันจะออกมายังไงบ้าง
ครับผม
NOTOMI นี่คือไม่ใช่แค่ช่วยในเรื่องของอกฟูดูฟิตอย่างเดียว แต่ว่าใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ มีปัญหาเรื่องแบบ เป็นสิวเป็นฝ้าเพราะว่าเขาสามารถแบบเข้าไปปรับฮอร์โมนข้างในของผู้หญิงให้ดีขึ้นได้
ครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่แหละฮะช่วยปรับสมดุลนะฮะของฮอร์โมนภายในของเราครับอยากให้คุณอิงฟ้านะครับผมเชิญทุกท่านมาลองดูแลสุขภาพภายในด้วย NOTOMI กันครับ
ค่ะก็เรื่องสุขภาพของผู้หญิงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีหลังเดียวที่จะดูแล เพราะฉะนั้นอยากให้ดูแลให้ดีที่สุดเลือกสิ่งที่ดีที่สุด อย่างฟ้าเองเนี่ยวิธีบอกรักตัวเองทางอ้อมก็คือเราจะเลือกสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาดูแลตัวเองก็คือเลือก the best จริง ๆ แล้ววันนี้ฟ้าทานแล้วแล้วก็เห็นผลกับตัวเองแล้วก็อยากจะแนะนำ
ครับ
NOTOMI กับทุกคนค่ะ ครบจบทุกวงจรปัญหาของผู้หญิงเลย
ครับผมและความพิเศษของ NOTOMI ไม่จบลงแค่นี้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยพิเศษสุดๆนะครับผมปกตินะฮะราคาจะอยู่ที่ 1,000
890 บาทค่ะ
ครับผมสำหรับงานนี้ครับเท่าไหร่ฮะ
สำหรับใครที่มาในงานนะคะสนใจ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ว่ากินจริง แต่ว่าอยากให้เอาไปลองค่ะ ตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นลดลงมาเยอะมาก คือขอพี่น้ำหวานเลยว่า
ครับผม
วันนี้รู้เลยว่าแบบแฟนคลับมาแสดงความยินดีด้วยเยอะก็เลยแบบขอโปรโมชั่นให้กับแฟนคลับที่มาในงานได้ไหมก็คือได้ในราคา
ครับ
790 บาท ใช
790 บาทครับข่อเสียงปรบมือด้วยครับ
แต่ว่าไม่พอค่ะ คือได้รูปนะคะ แถมลายเซ็นของฟ้าไปด้วยใช่เพิ่งเซ็นสดๆเลย
จะเป็นรูปของอิงฟ้าด้วยนะครับโอ้แค่นี้ก็มีมูลค่าสูงนะฮะอีกทีนะฮะราคาปกติครับ 1,890 บาทครับสำหรับงานนี้790 บาทเท่านั้นเลยนะฮะสำหรับ NOTOMI ครับช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับคุณอิงฟ้าครับ
ก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สามารถติดตามได้นะคะ ผลงานต่างๆ ผ่านทางเพจ Miss Grand Thailand ค่ะ แล้วก็ในเดือนตุลาคมนี้ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับฟ้าด้วยในฐานะตัวแทนของคนไทยนะคะ มีมงกุฎแล้วก็สายสะพายไทยแลนด์แล้วกับตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2022 ก็จะเข้าไปแข่งใน Miss Grand International ระดับโลกนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ฟ้าด้วยจะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็จะคว้ามงมาฝากคนไทยให้ได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณอิงฟ้าวราหะนะครับพรีเซนเตอร์ของ NOTOMI ครับ และตัวแทนของ Miss Grand Thailand ในการแข่งขัน Miss Grand International นะฮะที่ประเทศอินโดนีเซียในปลายปีนี้นะครับผมสำหรับช่วงนี้ครับ เรามีท่านหนึ่งที่อยากจะ
สุดยอดมาก เลขามาแล้ว เนี่ยอยู่นี่ กำลังใจของพี่ฟ้า
คุณอิงฟ้า
ฉันมาไม่ใช่จากลาดลีนะอะไรนะ อำเภอเลยนะ
อำเภอปากท่อ
ใช่ไหม
อันนี้จากด้อม อันนี้จากด้อม
กลับไปพักผ่อน6 โมงเด้อ 6 โมงเย็น ไม่หมายถึงว่า
ฉลาดฉลาดอยู่ไหนแล้วฉลาด
5 1 2 2คุณครับ
ฉลาดฉลาด ตรงนี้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 ฉลาดมาให้กำลังใจ ฉลาดมาให้กำลังใจเอาดอกไม้ไปไหนดอกไม้ ขอดอกไม้ ทีนึงขอดอกไม้เอา อีกทีนึงแล้วขออีกทีขออีกทีได้สร้างภาพนิดนึงลูกนะ
ยังไม่ได้ รวมเลยครับ
มองกล้องมองกล้อง
ครับ1 2ข้างหลังนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอานี้ด้วย เอานี้ด้วยเอานี้ด้วย โอเค ไม่เห็นชาลอตเลย
โอเค